สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาพ้อกับบ่าวพอเพียงนะครับ พอเพียงเลี้ยงตัวได้ครับ อยู่ที่ตลาดนัดบ้านข่าวนะครับเนาะวันที่ยี่สิบ ปัจจุบันที่สิบสาม กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ มาเปิดกล้องกับ ว่าที่พ่อพันธุ์นะครับ ว่าที่พ่อพันธุ์สายเลือดนอก ครับผม หัว อายุจากปีแล้วจากเดือนแล้วเดี๋ยวสิพาไปถามเจ้าของคนนะครับเนาะ ครับสวัสดีครับน้องครับน้องเป็นเจ้าของครับน้องห้อยอย่างน้อ
ครับ ให้ปังผู้เจ้าครับ
โอ้ห้อยปางภูเขียว
ครับ
ครับผม
มื้อนี้
อันนี้เอาอย่างมาครับเนี่ย
เอาอนาคตพ่อพันธุ์มาครับ
ครับว่าที่พ่อพันธุ์เนาะ
เป็น ลูกซ้าย วี แอล โลโจหกทับร้อยยี่
ครับลูกชายวีเอลโลโจครับได้จากเดือนแล้วครับห้อยนะ
ตัวนี้อายุเก้าเดือนครับ
เก้าเดือน
เก้าเดือนกับอีกห้าวัน
ครับผมเก้าเดือนห้าวันเนาะ
พอดีครับ
ครับจุดเด่นครับห้อยลองบอกให้ฟัง
จุดเด่นเพื่อนกับแข้งขาหน้าตาแล้วครับผมตัวนี้
ครับ
ลึกดีสมูทดีครับว่าตัวนี้
แข่งขาใหญ่เนาะสีสันสีจานจัดจ้านเนาะครับเนาะ
แข้งขาใหญ่ครับ สีสันจัดจ้านครับ
สีแดง เด้อให้ฟังเด้อจะถ่ายให้เบิ่ง ได้ยินได้ชื่อเห็นตัวจริงแล้ว
หน้าตาคมครับ
นั่น ลูก วี แอล โลโจ้เนาะ
ครับแหงคองนั้น
ครับ
คอตั้งครับ
มันบ่ บ่ไว้ราคาใด
นี่นะครับ
ตัวนี้เปิดไปสามหมื่นเจ็ดพัน
กระทู้ กระทู้ขาใหญ่ครับ ทู้ใหญ่หางยาวหางจับสูงนะครับ
เหลืองดีครับไข่ซองใบไปไข่ดำครับผม
ครับลึงดี ครับ ท้ายดี หนานะครับงอตัวนี้ งอตัวนี้ได้เก้าเดือนครับพี่น้องเก้าเดือนลูกวี
เก้าเดือนครับผม
แอล โลโจ
ห้าวัน
เอาไทยงามๆให้เพื่อนดูกันก่อน หันหน้ามาละ ครับลูกเอาโรโจห้อยว่าเปิดไว้เท่าไหร่ครับตัวนี้ครับ
ตัวนี้ผมเปิดไว้สามหมื่นเจ็ดพันครับ
สามเจ็ด สามหมื่นเจ็ดพันเนาะสามหมื่นเจ็ดพันต่อรองได้ป่ะครับเนี่ย
ครับ ต่อรองได้นิดหน่อยครับสนใจติดต่อที่เบอร์โทรศูนย์เก้าสามเจ็ดหกห้าเก้าแปดเจ็ดสี่ครับ
ต่อรองกันนิดหน่อยเนาะ ครับ ศูนย์เก้าสาม
เจ็ดหกห้า
เจ็ดหกห้า
เก้าแปดเจ็ดสี่
เก้าเก้าแปดเจ็ดสี่เนาะห้อยปังผู้เขียวนะครับเนาะ
ครับ ให้ปังผู้ชอครับ
ครับผมอ่าผู้ใด เอฟ ซี ผู้ใดอยากได้พ่อพันธุ์งามๆนะครับเด้อติดต่อกับเบอร์ของห้อยไว้เด้อครับเดี๋ยวบ่าวพอเพียงสิ ขึ้นหน้าเฟซเอ้ขึ้นหน้าคลิปไว้นะครับ ลูก วี แอล โลโจนะครับ ห้อยได้ใบมาบ่เนี่ยห้อย
ใบหลอดครบครับ
ไปรอบครบนะถ้าได้ก็เดี๋ยวเอามาให้กันเบิ้งนะครับเนาะ
ครับ ก็เป็นสาย วี แอล ครับผม
ครับผม ของแท้ครับเนี่ยครับเนื้อหนัง สีแดงครับ อนาคตพ่อพันธุ์แน่นอนครับงวดตัวนี้ครับ ครับขอบคุณหลายเด้อให้ปังเด้อขอให้มันหมานขอให้โชคดีขอให้ได้ขายครับผมขอบคุณครับ มันไหลสวัสดีครับพี่น้องวันนี้กลับมาอยู่อีกจุดหนึ่งนะครับเป็นงัว งัวงามครับงัวงามแม่ลูกสีสันสดสวยนะครับเดี๋ยวผมพาจะพาไปพบกับเจ้าของห้อยเปิ้ลนะครับเนาะสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับผมอันได้มาจากไหนครับเนาะนี่
สวัสดีครับ นี่เอามาเมื่อวานเนี่ยครับ
มาเมื่อวานมาจากไหนครับพี่
มาแต่พุ่นละหวังบัวใหญ่ปะ
บัวใหญ่เนาะครับวันนี้ได้มาได้ได้อย่างหมาครับ
ได้มาแม่ลูกมาควมหนึ่ง
แม่ลูกคมหนึ่งเนาะแม่ลูกเป็นลูกตัวไหนครับเนี่ย
ครับ ลูกแม่ครับผม
แม่ลูกลูกแม่ลูกได้กี่เดือนแล้วครับพี่
ก็ประมาณสามเดือน
ลูกสามเดือนเนาะแม่ทับยังครับผม
ครับ ยังครับ
แม่เป็นท้องว่างเนาะ
ครับครับ
ครับผมเดี๋ยวขออนุญาตไทยนะครับเด้อไทยเบิ้งให้ชัดๆครับเล็บดีครับเล็บดีขาดี ลูกได้กี่เดือนแล้วครับเนี่ย
สามเดือน
โอ้หัวสามเดือนครับหนังหนาครับหนังหนาเลือดเทือดหูบด ครับเบิ้งสีสันครับเข้ม เบิ้งขาเบิ้งเข่าดีๆนะครับพี่น้อง
มีตำหนิครับ
รับประกันตำหนิทุกอย่างเนาะห้อยเนาะ
ครับ ครับผม
ครับผมบ่มีดอกครับเนี่ยไทยเบิ้งกับบ่มีเรื่องดีครับเรื่องกับใหญ่ นะครับ เรื่องดีสีสันดีครับ ครับนี่บรรยากาศของหน้าของแม่เขาครับผม แม่ สีแดงครับแม่สีแดงนะครับลักษณะท้องว่างครับ ลักษณะท้องว่าง เพศของเขาก็เป็น สีดำครับสีดำ ไส้ใหญ่นะครับพี่น้องงัวเก้างัวสามเดือนหนึ่ง เป็นลูกใดครับน้องเนี่ยน้อย
อันนี้ก็บ่รู้กันว่ามันทับกัน
บ่แม่นอันอันตัวมันนี่ไหมเป็นลูกท้องลูกแรกหรือลูกที่สอง
ครับ อ๋อเป็นเป็นลูกแรกครับลูกแรก
ลูกแรกเนาะต่อไปครับเป็นลูกที่สองเนาะครับผมงัวยังสดอยู่ครับเนี่ยพี่น้อง
หัวลูกแรกครับ มันยังสด
งัวยังสดครับ เอาในห้อยลองเปิดราคาไว้เท่าไหร่ครับเนี่ย
เปิดไว้สี่สิบสองครับ
เปิดไว้ที่สิบสองนะครับเนาะต่อรองได้ครับผมครับผม
ต่อรองได้ครับต่อรองได้
สี่หมื่นสองได้งัวแม่ลูกงามครับ ครับงัวแบบนี้เก็บใส่คอกใส่เล่าไว้นะครับเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ครับผม
ครับเอาไปเลี้ยง
ไปเลี้ยงแล้วก็เอาไปแล้วก็แม่เขาก็ไปทับ
ดูโลกดี
ก็ขายลูกก็ได้กำไรขึ้นแล้วครับได้ทุนขึ้นแล้ว ครับผม แม่เขาเครื่องดำนะครับเนาะ แม่ตัวนี้ให้ลูกดีครับให้ลูกงามครับผม ให้ลูกน้ำสีแดง สีแดงให้ลูกน้ำเอาในห้อยขอเบอร์โทรศัพท์เนี่ยครับ
เอ่อศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
สามห้าสอง
สามห้าสอง
หกหกเจ็ดสองเก้าครับ
หกเจ็ดสองเก้าห้อยอย่างนอ
ห้อยเสถียรครับ
ห้อยเสถียรจาก
คอนสวรรค์ชัยภูมินี่แหละครับ
โอจากบ้านคอนสวรรค์เนาะครับครับขอบคุณหลายเด้อครับห้อยเด้อขอให้ได้ขายได้ครับผม
ครับผม ครับ ครับ
ฝากช่องในเด้อบาวพอเพียงเลี้ยงตัวได้
ครับ
ครับผมพอเพียงเลี้ยงตัวได้ห้องใหม่ครับผม ครับพี่น้อง
เปิดแล้วก็จับ
เอามา
จับทั้งหัวทั้งไฟ
อยู่กับอีกคอกหนึ่งนะครับ กับเจ้าของเพื่อนนะครับเดี๋ยวจะพาถาม ห้อยครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับห้อยอย่างน้อครับ
ห้อยแน่นครับ
ห้อยแน่นเนาะ
ครับ
มาจะใส่ครับเนี่ย
จากเกษตรสมบูรณ์ครับ
ห้อยแน่นเกษตรสมบูรณ์วันนี้ได้อย่างมาครับห้อยครับ
ได้หัวมาแล้วครับ
ได้งัว
แม่สาวแม่สาวแม่สาวครับ
งัวแม่สาววะครับผม โอ้แม่สาวจากปีแล้วครับห้อยเนี่ย
มันพอได้ถึงปีแล้วครับ
ตัวใหญ่นี่เด้ตัวใหญ่นี่
ตัวนี้นี่ละได้ แปดเก้าเดือนนี่ละ
โอ้งัวประมาณแปดเก้าเดือนเนาะปาดงัวว่าถึงปี
เก้าเดือน
ปาดสูงใหญ่สูงเท่าไหร่ครับเนี่ยห้อยเนี่ย
มันบ่บ่ได้น่าจะ
โอ้แม่นร้อย
บ่ได้แค่ครับร้อย
ร้อยร้อยสี่ถึงบ่ร้อยสี่กว่าเนาะ
จะตีหอดบ่บุน่ะร้อยสามกว่า
สามสามบวกสามห้าบวกบวกขึ้นไปเนาะสามห้าบวก สามห้าบวกเป็นลูกตัวไหนครับห้อยนะ
ลูกบ้านบ้านนะครับ
เป็นลูกเป็นลูกพ่อบ้านบ้านเนาะ
พ่อบ้านบ้าน
แม่เขาเด้
แม่ของกับบ้านบ้านครับ
แม่เขากับบ้านบ้านนะครับเนาะ ครับเนื้อหนังดีครับเนี่ยเบิ้ง เนื้อดังดีนะครับเนาะโอกขาลำใหญ่ ครับ ประเภทเป็นเป็นอมน้อยๆนะครับผมน้อยๆครับผม ตัวนี้ห้อยว่าเท่าไหร่ครับเนี่ยห้อยเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
มาสองหมื่นห้าพันครับเปิด
เปิดไว้สองหมื่นห้านะครับเนาะต่อรองได้ป่ะครับ
พอได้ครับ
ต่อรองได้อีกนะครับว่าสองหมื่นห้าต้องได้อีกครับโอ้ยงัว งัวครับตั้งเสียเก็บไว้ครับพี่น้องเก็บใส่คอกไว้เด้อพี่น้องเนี่ยเดี๋ยวเกี่ยวเขาแล้วเนี่ยมันจะเป็นราคาอีกราคาหนึ่งนะครับ คันลูกเขาท้องแล้วนี่อีกคุณแล้วสามกัวครับงัวตัวนี้คันลูกเขาท้องแล้วนะครับจะเก็บเอาไว้ ครับ ห้องสองหมื่นห้าเนาะน้องห้อยเนาะเดี๋ยวพามีเบิ้งอีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งครับไอตัวนี้เพศดำนะครับเนาะ ที่น้อยก็ตัวเมื่อกี้จากน้อยอยู่ สีสันดีครับสีแดงคือกันครับเนี่ยครับ นี่ตัวหนึ่ง ครับทั้งหน้าครับเบิ้งอีกตัวหนึ่งนะครับเนาะ ตัวนี้เป็นยังไงห้อยเนี่ยเป็นสาวคืออันนั้นบ่ครับเนี่ย
สาวกันครับ
อ๋อแต่ออกนั่นจากน้อยครับขีดหูโบด อันว่าไว้ไหนตัวนี้ตัวน้อยนะครับ
ราคาสองหมื่นสองครับ
ตัวนี้ว่าสองหมื่นสองเนาะครับตัวนี้สองหมื่นสอง ตัวนี้สองหมื่นห้าครับ ครับพี่น้องอยากได้ก็ เบิ่งเอาได้ครับเด้อโทรศัพท์มาถามเราก็ได้ห้อยเบอร์เบอร์โทรศัพท์นะครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
เจ็ดหกเจ็ด
เจ็ดหกเจ็ด
สามสองเก้าสี่
สามสองเก้าสี่ห้อยอย่างเนาะครับ
ห้อยแน่นครับเกษตรสมบูรณ์ครับ
ห้อยแนนเกษตรสมบูรณ์ครับ ครับโทรเข้ามานะครับเด้ออยากได้ตัว งัวตัวนี้ก็โทรเข้ามาหาเรานะครับ ขอบคุณหลายนะครับห้อยเด้อขอให้ขายขายได้ขายได้ครับผมขอบคุณหลายครับ ครับอันนี้มาอยู่กับอีกคอกนึงนะครับของคุณพ่อในห้อยนะครับคุณพ่อครับห้อยอย่างครับผม
ห้อยตั้มห้อยตั้ม
ห้อยต้อมจากไหนนอ
จากสีคิ้วครับ
ห้อยต้อมจากสีคิ้วครับผมได้อย่างมาครับวันนี้ห้อย
แม่ลูกครับ
ได้แม่ลูกแม่ลูกเนาะ เป็นลูกผู้ลูกแม่ครับเนี่ย
ลูกแม่ลูกแม่
แม่ลูกลูกแม่
ว่าน่าซื้อนี่ของมัน
ครับเดี๋ยวฟังแม่เขาก่อนเนาะครับ
ขายยากแท้
แม่ลูกลูกแม่ครับแม่ก็สูง
ร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบห้าบวกขึ้นนะครับเนี่ย
เออบวกได้เยอะ
ได้อยู่ครับ ลูกได้จะเดือนแล้วเนาะครับเนี่ย
หัวสองเหรียญกว่า
งอสองเดือนก่อนเนาะเป็น เป็นงอลูกแรกวะครับไม่
หัวลูกแรกครับหัวลูกแรก
งอลูกแรกเนาะห้อยเปิดไว้เท่าไหร่ครับเนี่ย
สามสิบสองครับ
เปิดไปสามหมื่นสองต่อรองได้นะครับเนาะ
ตัวลงได้ครับ
ครับผม นะครับเบื้องข้างหน้านะครับเนาะ แม่เขาครับ เบื้องชัดๆ เปิดไปสามหมื่นสอง เอาห้อยครับขอขอเบอร์โทรศัพท์ในห้อยหากมีคนอยากได้นำเนาะครับเนาะ
ศูนย์เก้าสามครับ
ศูนย์เก้าสาม
ห้าศูนย์สี่
ห้าศูนย์สี่
ห้าห้าสองห้า
ห้าห้าสองห้าห้อยต้อมสีคิ้วเนาะครับพี่น้องอยากได้ไปเก็บไปเลี้ยงก็
ครับผม ครับครับ
ตัวหาเรานะครับ เด้อครับก็ ตกลงราคากันได้เพิ่นก็ไปส่งให้ฮอดบ้านฮอดเฮือนนะครับ
ครับครับ
ครับขอให้มันหมายน้องห้อยเด้อขอบคุณครับ ครับพี่น้องวันนี้ก็มาอยู่กับอีกคอกนึงนะครับเนาะของคุณพ่อ คุณพ่อครับสวัสดีครับผม คุณพ่อครับสวัสดีครับคุณพ่อคุณพ่ออย่างน้อครับ
โอ้ชื่อในห้อยโสรส
น้องห้อยโสรถจากไหนครับผม
โคราช
จากโคราชเนาะแล้ววันนี้ได้อย่างมาครับผมเนี่ย
ตามนี้เลย
อ๋อได้ตัวนี้ไหมตัวนี้ครับเป็น
ครับตัวนี้เลย
ตัวนี้เป็นไอเป็นเป็น
ทอง
ครับเป็นงัวทองนี่ครับ
ครับทองนี่แหละสามใบนี่เลย
โอ้ งัวทองเจ็ดเดือนแล้วครับเนี่ย
ได้เจ็ดเดือนกว่า
โอ้ท้องเจ็ดเดือนเนาะเดี๋ยวไปกัน งัวท้องเจ็ดเดือนนะครับเดี๋ยวถ่าย ท้องเจ็ดเดือนหน้าตาดีสวยครับหูโบดครับเป็นงัวโบดโบดนะครับเนาะ
ตาดี
งัวโบดโบด เดี๋ยวถ่ายข้างหลัง ครับเบิ้งทางไทยของเพื่อนนะครับผม ไทยโอ้งัวบดเพศดำมีต่างหากนะครับเนี่ยเพศดำ สูงใหญ่ครับ
ครับพ่อดีด้วย
ครับ
ครับพ่อไอ้ซีวาย
ทับเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะเดี๋ยวทับได้เจ็ดเดือนนะครับคุณพ่อ
เจ็ดเดือนกว่า
เจ็ดเดือนกว่าแล้วเนาะเดี๋ยวไทยลักษณะของงัวครับผม
ตามใบตามใบเลยครับ
ครับขาดี เจ็ดเดือนกว่า มีตำหนิอย่างบอกครับพ่อเนี่ยผมมีอย่างเนาะ
รับประกันหมดเลยครับ
รับประกันรับประกันท้องนะบอกพ่อ
ครับ
รับประกันท้องด้วยเนาะเดี๋ยวไปเบิ้งว่าเขาท้องกับตัวใดไว้นะครับเนาะเอาตัวนี้ไปแล้วพี่น้อง รุ่นว่าเป็นตัวผู้ตัวแม่เท่านั้นนะครับเพิ่นรับประกันท้องให้เรียบร้อยแล้ว เจ้า ซี วาย หนึ่งหกศูนย์
ซีวาย
ครับ ครับนี่ครับ ท้องกับตัวนี้นะครับเนาะเพิ่นผสมหลอดไว้เจ้า ซี วาย หนึ่งหกศูนย์ครับหนึ่งหกศูนย์ ครับเอาเบิ้งทางหลังคุณพ่อ ครับเนี่ยครับเจ้า ซี วาย หนึ่งหกศูนย์พ่อคูณนะครับ เอาวันที่ผสมนะครับสิบเอ็ดมีนาหกหกเด้อพี่น้องเด้อเอาวันคลอด ยี่สิบสี่ธันวาหกหกครับเนี่ยใกล้จะคลอดแล้วครับ เอาพี่น้อง พี่น้องเด้อสนใจครับท้องเจ็ดเดือนประกันท้องครับพี่น้องงอยังเสียครับ เอาไปเก็บใส่คอกไว้รุ่น รุ่นอย่างเดียวครับว่าเป็นผู้ตัวแม่นะครับเนาะไม่ต้องไปทับอีกไม่ต้องไปอย่างอีกทับสายซีไว้อย่างดีครับพี่น้อง
หน้าตาใช้ได้
หน้าตาดีครับ งัวโบดงัวโบดสิให้ลูกงามนะครับพี่น้องโบดหูโบดเพศตั้งแต่จะให้ลูกงามครับทับแดงได้แดงทับขาวได้ขาวครับนี่มันทับแดงครับ ทับแดงได้แดงแน่นอนครับแบบนี้ครับผม อ่ะคุณพ่อคุณพ่ออันหมายเลขโทรศัพท์ยังครับเออเดี๋ยวเปิดไว้เปิดไว้เท่าไหร่ครับ เปิดไว้เท่าไหร่เปิดราคาไว้เท่าไหร่
เปิดเปิดไว้ <coughs> สามสิบแปด
เปิดไว้สามหมื่นแปดเนาะเปิดไว้สามหมื่นแปดสถานะท้องเจ็ดเดือน
ต่อรองต่อรองได้
ครับต่อรองได้นะครับเนาะ เอา เอาให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับเนาะเปิดไว้สามหมื่นแปด
เบอร์โทร
ต่อต่อรองได้นะครับเนาะประกันท้องเจ็ดเดือนท้องกับ ซี วาย หนึ่งหกศูนย์นะครับพี่น้อง
เบอร์โทร
เอาเบอร์โทรคุณพ่อครับผม
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
เจ็ดศูนย์เก้า
เจ็ดศูนย์เก้า
สองสามเก้าแปด
สองสามเก้าแปด ครับห้อยยังครับ
ในห้อยรถ
นายห้อยรถนะครับ
โคราช
โคราชนะครับเนาะผู้ใดอยากได้ก็โทรประสานเพิ่นโทรติดตามทางหมายเลขโทรศัพท์นะครับเด้อโทรคุยโทรตกลงราคากันครับผมเอาสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายนะครับพ่อห้อยเด้อครับผมขอให้ขายได้ครับผมขอบคุณครับ ครับมื้อนี้มาอยู่กับช่องของพ่อม้านะครับเนาะว่าสวัสดีครับพ่อม้าครับ
มาครับ
ครับพ่อม้ามื้อนี้เป็นไง
มือนี่
หมานยังหมานยัง
ขายตัวหนึ่ง
เอาแล้วขายตัวนึงครับได้พอ ค่าน้ำมันรถอยู่เนาะโอ้ได้หลายอยู่
โอ้บ่ได้ยังขายขึ้นเลี้ยงไปเลี้ยง
ครับผม ครับมื้อนี้ได้อย่างมาครับพ่อ
ได้มาสองเออเหลืออยู่สองตัว
เหลือสองตัวโอ้อันนี้เป็นยังไงเนี่ย
เออ
ตัวนี้ว่างไหนครับเนี่ย
ตัวนี้ว่ายี่สิบแปด
ตัวนี้ว่ายี่สิบแปดทองยังครับพ่อ
เออท่องแล้ว
ทองแล้วเนาะทองได้จะเดือนแล้วพ่อเนี่ย
มันไออยู่ในใบทับนี้เกี่ยวกับรู้ไม่ได้เบิ้ง
อู้ใบทับก็มีนะครับมาได้เบิ้งเนาะ เป็นงัวสาวที่พ่อเนี่ย
เออ
เป็นงัวสาวเนาะโอ้สูงใหญ่
อ่าไม่จับโทรศัพท์แต่เพีย
ครับทองแล้วโทรหาเราเด้อครับเด้อ
มู เออมูจับโทรศัพท์มันได้ผัวไว้
<laughs> อันอันอันพ่อว่าว่าจะไหนครับตัวนี้เปิดว่าจะไหน
เออ ตัวนี้ว่ายี่แปด
สองหมื่นแปดนะครับเนาะต่อรองได้นะพ่อเนาะ
เออสองหมื่นแปด
ครับผมและอีกตัวนึงครับไปเบิ้งอีกตัวนึง
ต่อได้ต่อได้ต่อได้หก
ตัวนี้เป็นของแม่สาวเนาะแม่สาวกูล่ะหูงามหนังหนาเตือดๆครับ
เออแม่สาว
หนังหนาเลือดๆครับสูงร้อยสามสิบขึ้นแล้วล่ะครับเนี่ยร้อยสามสิบได้แล้วครับสีแดงนะครับเนาะ
ตัวตัวนี้ว่ายี่หก
ตัวนี้พ่อมาเปิดไว้ยี่สิบหกเนาะพ่อมาเนาะเปิดไว้ยี่สิบหกครับ
เออ
ตาเก็บตาเลี้ยงเขาข้อเขาเล่าไว้ครับ อีกจักน้อยเนี่ยก็ได้ทับแล้วครับ
เออ
ทับเอาพอดีมาใส่ก็ ออกมาเนี่ยก็โอ้ย หนังหนาอกยอกครับเอาพ่อมาขอเบอร์โทรศัพท์นะครับพ่อมาครับ
ศูนย์แปดสามสามแปดหนึ่งหกแปดสองสองพ่อมา
ครับผมขอบคุณครับพ่อมา
เนียงน้อยและยังบา
อ่าครับผมขอบคุณครับพ่อมาครับขอให้มันหมานนะครับเด้อขอให้ขายได้บทมือเนี่ยครับขอบคุณครับ ครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้บรรยากาศตลาดนัดบ้านข่าวนะครับ พี่น้องชาวงัวพี่น้องเกษตรกรครับมาซื้องัวหลายครับมื้อนี้ครับตลาดคึกคักอย่างหลายนะครับผม นะครับ หลายๆครับ เดี๋ยวว่าพอเพียงสิพาเขาไปเบื้องข้างในอีกนะครับเนาะ มื้อนี้สิเน้นงัว งัวงามงัวขุนนะครับเนาะงัวงามงัวขุนงัวไทยตาม เพื่อให้พี่น้องที่ได้เอาไปเบื้องที่ได้เอาไปเลี้ยงนะครับเนาะ ครับผม ครับ ถ่ายบรรยากาศนะครับเนาะมื้อนี้งัวหลายๆครับผมถ่ายบรรยากาศในเบื้อง ครับ บรรยากาศตลาดครับมีทั้งงัวทั้งควายครับพี่น้อง ครับ ถ่ายบรรยากาศในเบื้อง ขอบคุณพี่น้องวันนี้ก็ มาถ่ายบรรยากาศที่เบื้องไทย ตลาดนะครับเนาะ ไทยบรรยากาศของไทยตลาดครับก็ที่ขอจบคลิป เอาไว้ตำนี้นะครับเนาะสำหรับมื้อนี้บ่าวเพียงขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เราเพียงนี้นะครับเด้อขอบคุณครับ